สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกม ด่านนี้นั่นเอง ด่านผีนั่นเองซึ่งเราเปลี่ยนตัวนั้นมันอุบาทอะตัว ไอหุ่นยนต์อะ นี่เดี๋ยวเรา ขึ้นไปก่อน เราต้องเก็บตังค์ด้วยนะ เกมนี้ก็คือเกมลิฟต์นั่นเอง ลิฟต์ปีศาจมรณะลิฟต์เข้าไปเลย ว้า อ๋อ นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ Siren Head เฮ้ย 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 ฉันไม่กลัวฉันมาล่าท้าผี เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตัวบอกเอกเลยอะ แค่นี้เองเหรอ นี่เราชนะแล้วเราก็ได้เหรียญมา255เฮ้ยฉันอยากออกไปประจนล่าท้าผีอ่ะฉันเป็นนักล่าท้าผีนะดูเมื่อกี้ฉันไปล่าท้า Siren Head มาฉันได้ตังค์มา225 บาทหนึ่ง ตุ้ยฝาแฝด เฮ้ย นี่เปิดแล้วให้มาล่าท้าผีตัวอะไรฮะ โอ้ไม่ได้มาให้มาล่าท้าผี ให้มันนี่นี่เอง รีบไปเร็ว เฮ้ย โซนิก no เฮ้ย โซนิก เฮ้ย ฉันเพื่อมาถ่ายรูปแคป ชิงแคปรูปมันไว้ แคปไว้แล้ว โอ้โหขนาดนี้ รีบแคปแล้วก็รีบกลับบ้านแล้ว เอือ แต่เราก็ได้ตังค์ด้วยการแคป ไปต่อกัน โอ้โหให้มาปาร์ตี้ตรงนี้ เฮ้ย ให้ฉันมาทำอะไรฮะ ให้ฉันมาล่าท้าผีเฮ้ย แคปไว้ก่อนว่าหน้าจอมันเป็นอย่างนี้ถ่ายรูปแคป Oh no มันเริ่มหลอนแล้ว แคปไว้ก่อนแคป เว้ยเราอยู่ที่นี่ เซลฟี่แคป โอ้ no คืออะไรอ่ะ No ไอ้บ้าเอ้ย ให้ฉันมาแคป มันแคป เซลฟี่ โอ้แดนเซอร์ต่อ มีเงินมา600แล้วกับการแคปรูปผีเดี๋ยวเรามาล่าท้าผีนะฮะ โอ้ โอ้ no แคะไว้ก่อนเลยแคะ โอ้ย โอ้ no แคะไว้ก่อนแคะ No jump No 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 jump pad jump pad เฮ้ยมันจะทำมาแล้วโอ้ โอ้ no ไอ้ปีศาจชั่วร้าย ฉันอยู่นี่ไงฉันแคปรูปแกได้แล้ว แกจะได้โดนจับไปทดลอง เดได้825แล้วกับการเจอผี ดิบขึ้น ฉันอยากดูแล้วฉันอยากได้ตังค์อ่ะ900แล้ว โอ้โอ้ ถ่ายไปก่อนเซลฟี่แชะ Oh no เซลฟี่แชะ แชะไปแล้วลูกหนึ่ง เขาบอกให้แชะ3ลูก แชะ1ลูก2ลูก3ลูกเอ้ยรีบวิ่งแล้ว Oh my god, what is the what แชะ1 2 3 Nice shot แชะฟันมันด้วยแชะอุ้ยไอผีชั่ว แกมันผีประเทศอะไรฮะ แชะไอ้ Oh no ได้เงินมาแล้ว เพื่อนฉันมาแล้ว โอ้โหมาเปิดคอนเสิร์ตเลยเหรอ ที่ต่อไปคือตัวนี้เหรอ ฮะ มีเอเลี่ยน ไอ้บ้าโอ้ยใครจะเอาเอเลี่ยนมาตรงนี้ ดีนะที่แคปไว้ มันมี shop ไหม You can survival เฮ้ย
Pizza!
เดี๋ยวเข้าไปอ่ะ ก็มีพิซซ่าอยู่
Pizza! Pizza!
อยากได้พิซซ่า เดี๋ยวไปก่อน เอาเนาะ แคป 1 2ตอนตามฉันมาแจก ไม่ทันแล้วเราแคปไปอยู่ พี่เปิดลิฟต์ให้ฉันสิฉันอยากได้ตังค์อ่ะ แต่ห้ามตายนะ ฮะ เฮ้ย นักล่าผี เย้ย เพนนี่ไว โอ้ย no แคปแคปหนึ่งลูกสองลูก เต็มเต็ม เร็ว แคปครบแล้ว no no โอ้โหฆ่าคนไปเพียบเลยไม่น่าลงมาเลยเรา รีบเข้าลิฟต์ให้ฉันเร็วๆสิอ๋อ เราก็ได้ตังค์นะที่รูปที่เราแคปมาโดดไปเลยซุปเปอร์ดิว ต้องรอดชีวิต ถ้าไม่รอดชีวิตเราจะไม่ได้ตังค์เราได้ตังค์เยอะกว่านี้ก็เลยแคปกับรอดชีวิต อีกแล้วเหรอ เราจำไม่ได้ว่านี่คือสัตว์ประหลาดอะไร เพื่อได้ตังค์ เราเคยแคปมาแล้วกลับลิฟต์เถอะโอ้โห อ๋อไอตัวผีที่มันเหรอ เป็นรูปภาพ ท้าทายมันหน่อย เพื่อนช่วยเป็นตัวล่อให้พวกเราหน่อย เอ๊ะ แคปแคปแคป แคป Not bad. โอ้ย no ฉันอยากออกไปข้างแรกฉันอยากได้ตังค์อ่ะ CP เหรอ ฉันลงไปครั้งที่เราฉันรอดนะ แต่ฉันไม่ลงไปดีกว่าเพราะฉัน ยังไม่ได้แคปนี่นา ไปตายก่อนเลยเพื่อน ไปตายก่อนเลยเพื่อน แต่แคปมันที่ตอนที่ไปก่อน โอ้ แคปแคป แชะแชะ3,000เรียบร้อย โอ้ยไอ้บ้าเออใครให้ลงมานี่เรา อยากได้ตังค์อ่ะ ต้องรอดชีวิตก่อน เฮ้ยรอดแล้ว โอ้ยได้มา4,000เลย เต้นหน่อยเต้นหน่อย เดี๋ยวฉันต้องไปก่อน ฉันต้องไปรีบก่อน ออกไป ฉันมาเพื่อหาตังค์นี่คือผีอะไร เอ้ย ไฟไนท์เอเฟดี้ ชัวร์ แคปหน้าตาก่อน แคป แคป แคปแคป โอ้โหไอ้บ้า สัตว์ตายแต่ก็ได้มา 2,000 เอ้ยไม่ใช่200ไอ้หุ่นยนต์เชือดเอ้ย ไอ้หุ่นยนต์เชือด มาให้ฉันแคปซะดีๆที่ โอ้ปาร์ตี้มันๆเหรอ ปาร์ตี้ด้วยคน ฉันหลับก่อน เฮ้ยฉันต้องขึ้นลิฟต์คนแรก อ๋อไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยฉันต้องเข้าลิฟต์คนแรกอ่ะอยากไปอ่ะ ไปสิไอ้บ้า อย่ามาดันฉัน จะไปหาเพื่อเอาตังค์ แกนี่ โอ้โหย จะมีคนขึ้นไปหลังคาได้ไงเนี่ย สงสัยเรียนวิชา สับตายยังไม่ทันได้แคปเลยโอ้ เนี่ยก็ได้ตังค์เพื่อเอาชีวิตแต่ก็ได้ตังค์ ยังไม่ได้แคปแต่ได้ตังค์เพราะว่าเอาตัวรอดได้ ไม่มีคนหัวโล้นด้วย ผมอยากขึ้นลิฟต์ไปชั้นต่อไปครับ ที่ไหนเนี่ย แคปสถานที่ก่อน แค่ ไอคนพวกหลายนี่มัน กวนประสาท Slender Man หรือเปล่า คุณเคยนะเราเคยเล่นเนี่ย โอ้ no โอ้โห no ขายครับคุณกิน Slender Man ไหมครับขายครับขายส้มตำครับคุณเลือกอะไรครับบอกผมมาสิครับ ไม่เลือกอะไรนอกเนื้อแก เฮ้ย เลือกอาหารชั้นสิ ขายครับขายครับ โอ้โหค่าคนในลิฟต์เยอะ ลืมแค่แต่เอาชีวิตรอดได้ ได้มา225คนที่ ได้เข้าสมัครนี้มัน เข้าสมัครชั้นก่อนอะ คนที่เข้าสมัครก่อนอะ เขาได้เงินเป็นแสนๆเลยนะ เราเพิ่งได้ 2,700 เองเฮ้ย มันอะไรเจฟเดอะคิลเลอร์หรือเปล่า เป็นบ้านต้นไม้อะ ฮะ ใครอ่ะ อยากเห็นหน้าคนนั้นคือใครอ่ะ ขอดูหน้าก่อน ขอดูหน้ามันก่อน แคปครั้งสุดท้าย ชีวิตที่เราจะรอด เขาคือใคร เขาคือใครอ่ะ ดูก่อนดูก่อน เอา วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย